สวัสดีครับวันนี้นะครับพ่อโดมจะมาสอนพับนะครับเครื่องบินร่อนนานนะครับนี่ลำใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ลำนี้นะครับเป็นเครื่องบินร่อนนานประเภท พับง่ายด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพกันครับไปกันเลย สำหรับจรวดร่อนนานในวันนี้นะครับก่อนจะเริ่มนะครับเราจำเป็นต้องใช้เทปใสด้วยนะครับ เอาละครับเราเตรียมกระดาษ A4 เหมือนเดิมเลยนะครับโดยนะครับเรามาพับครึ่งนะครับ ในแนวนอนกันก่อนนะครับวิธีที่พ่อโดมใช้ประจำนะครับก็คือเราจะดูที่มุมนะครับอันนี้เรามาดูมุมซ้ายกันนะครับเอาให้ใบบนและใบล่างนะครับเท่ากันปุ๊บนะครับ แล้วก็กดเข้ามานะครับประมาณสัก 2-3 เซนนะครับแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งครับอันนี้มาอยู่ที่ด้านขวานะครับเราเล็งมุมนี้นะครับ ให้มันเท่ากันปุ๊บนะครับแล้วกดเข้ามา 2-3 เซนหรือ 1 นิ้วก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราค่อยๆวางมือลงนะครับ พยายามทิ้งน้ำหนักอยู่ช่วงที่เราพับไว้อย่างนี้นะครับชึบ จะสังเกตว่ากระดาษมันจะเท่ากันพอดีเลยนะครับกดก่อนนะครับกดเสร็จแล้วถ้าเรียบร้อยแล้วค่อยรูด นะครับ จากนั้นมานะครับเราก็เปิดกระดาษเราขึ้นมานะครับเราจะมาพับครึ่งนะครับในรอบนี้เรามาแนวตั้งบ้างนะครับแนวตั้งเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเราอาจจะใช้วิธี หยิบกระดาษขึ้นมานะครับนี่เราทำมุมอย่างนี้นะครับ ชึบ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง ชึบประมาณนี้ ทำคล้ายๆกันนะครับเสร็จแล้วเราก็จับกระดาษดูนะครับขอบซ้ายขอบซ้ายขอบขวาให้มันเท่ากันนะครับ ค่อยๆกดนะครับ พอกดเสร็จนะครับไม่ต้องรีดก็ได้นะครับแค่กดพอเราเปิดมานะครับเราจะมีเส้นครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็พับอีกครึ่งหนึ่งนะครับทีนี้เราเล็งขอบซ้ายขวาด้วยนะครับ โอเค ได้แล้วก็กดนะครับไม่ต้องแรงนะครับเพราะเราเอาแค่รอยมาร์กอย่างเดียวนะครับตอนนี้เราจรวดเราจะมีอยู่ทั้งหมด2เส้นเนาะ ก็คือเส้นในแนว นี้นะครับกึ่งกลางแล้วก็เส้นในแนวนี้นะ เรานะครับจะเอาปลายมุมนะครับ ของกระดาษทั้งสองด้านนะครับ มาบรรจบกันอย่างนี้นะครับ ให้อยู่ที่มุมแหลมของเราพอดีเลยมุม ตรงกลางนะครับชึบได้เสร็จแล้วก็กด นะครับจะทำทีละข้างก็ได้ หรือจะทำสองข้างอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ก็จะได้ประมาณทรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเอาบริเวณด้านหัวนะครับ พับขึ้นไปนะครับ บรรจบกับรอยมุมเดิมนะครับ ลำนี้ง่ายมากๆนะครับบอกเลยเป็นจรวดร่อนนานที่ง่ายมากนะครับ ตอนที่เรากดนะครับสังเกตก็คือว่าเส้นนะครับเส้นกึ่งกลางลำควรจะเป็นแนวเดียวกันหมดนะครับ จากนั้นนะครับเราได้อย่างนี้เสร็จเราก็พับทบนะครับตรงนี้ต้องระวังกระดาษข้างในจะปลิ้นออกนะครับวิธีก็คือเราใช้นิ้วชี้นะครับ กดเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็พับนะครับ มันก็ควรจะเป็น แนวเดียวกันเหมือนเดิมเลยนะครับ มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ก็ได้ทรงประมาณนี้นะครับไม่งงเนาะ จากนั้นนะครับเราจะกลับด้านนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ด้านนี้แล้วเนาะเราก็จะใช้วิธีนะครับ งอนะครับงอช่วงนี้เขานะครับนี่เพราะเดี๋ยวเราจะเอามุมทั้งสองข้างเนี่ยพับมาอย่างนี้นะครับ เรางอเขานิดหนึ่งนะครับ ทำทีละข้างหรือ จะทำทีละสองข้างก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะครับ ได้ทั้งคู่นะครับพ่อดมทำทีละข้างแล้วกัน อีกวิธีหนึ่งที่นิยมทำนะครับก็คือเราใช้นิ้วโป้งอันนี้ใช้นิ้วโป้งมือขวานะครับกดใกล้ๆเส้นนะครับ ใกล้ๆเส้นก็คือทับเส้นนะครับชึบ มันจะเหลือร่องนิดนึงพอดีนะครับ กดไว้ก่อนนะครับ กดแค่นี้เองนะครับตรงนี้ยังไม่กดนะครับเพราะเดี๋ยวเรามาปรับอีกรอบหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน มันจะออกมาพอดีสวยเลยนะครับ ทีนี้เรามาเช็คนะครับเช็คมุมนี้ครับว่ามันต้องเท่ากันนะครับแล้วก็เป็นแนวเดียวกับเส้นกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอามือซ้ายกดไว้นะครับมือขวาค่อยๆไล่เส้นไป ประมาณนี้นะครับ เอาละถึงขั้นนี้นะครับเรามารีดกระดาษสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ ใครอยากได้ที่กระดาษ <laughs> ที่รีดกระดาษนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ไปดูคลิปเก่าๆนะครับ พ่อดมเคยบอกวิธีไว้นะครับ ชึบต้องพยายามนิดนึงนะครับ มันไม่ได้มีกันได้ทุกคนนะครับแล้วตอนนี้อย่างนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับมี2แบบ ไปดูวิธีเองนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาพับครึ่งนะครับ จับอย่างนี้นะครับแล้วเราก็พลิกมา เรามาพับครึ่งนะครับเราดูด้วยนะครับมันควรจะทับรอยเดิมถูกไหม จากนั้นครับเอาเป็นด้านนี้แล้วกันเนาะ เราจะพับปีกนะครับบริเวณนี้เนี่ยเราจะพับมาแค่ประมาณ1เซนติเมตรนะครับเราทำที่หัวอย่างเดียวนะครับ1ถึง1เซนครึ่งก็ได้นะครับชึบกดไว้นะครับกดแล้วนะครับชึบแค่นี้พอแล้วเราเปิดกระดาษออกมาอย่างนี้ นะครับ เราทำขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูขอบ กระดาษใบบนกระดาษใบล่างของบริเวณนี้นะครับนี่ปรับให้เขาเท่ากันนะครับชึบ โดยที่เอาฝั่งนี้เราเอานิ้วกดไว้ด้วยนะครับนี่กดไว้อย่างนี้แล้วปรับให้มันเท่ากันรูดไปอย่างนี้นะครับยังไม่กดนะครับรูดปรับก่อน พอเท่ากันปุ๊บค่อยรีดออกไปนะครับเห็นไหมมันพอดีกันเลย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราเปิดกระดาษออกมาตรงนี้มีรอยพับอย่างนี้ใช่ไหมครับเห็นไหม เราก็ดึงกระดาษตรงนี้ลงมา อย่างนี้เนาะแล้วก็กลับมาด้านนี้ครับ พอมาถึงด้านนี้นะครับเราก็ทำที่รอยเดิมตรงนี้นะครับทำที่หัวก่อนเพราะว่าหัวมันแข็งมากเลยนะครับ จากนั้นเราไปดูนะครับ ที่มุมด้านนี้นะครับ ซ้ายบนของเรา ให้ใบบนและใบล่างเสมอกันพอเสมอกันปุ๊บเราไล่มากดบริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยๆทับกระดาษลง นะครับ มันก็ควรจะ เท่ากันหมดเลยนะครับ พอเราได้ทรงนี้นะครับ พ่อโดมจะให้เปิดกระดาษออกมาก่อนเราต้องจับด้านนี้เนาะ นี่ ดูดีๆนะครับ เราจะเอาด้านนี้นะครับมันมี2ด้านนะครับนี่มีด้านนี้นะ แล้วก็มีด้านนี้นะครับเราเปิดด้านนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับคนที่มีไม้บรรทัดนะครับก็หยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะครับใครไม่มีนะครับจะใช้มืองอเอาก็ได้นะครับเราจะงอกระดาษช่วงท้ายเขานะครับประมาณ1เซนนะครับ ไม่เกิน1เซน ค่อยๆพับขึ้นมานะครับ แค่รีดขึ้นมาอย่างนี้นะครับรีดให้มันทับกระดาษแค่นี้เอง ส่วนถ้าคนไหนไม่มีนะครับสมมุติไม่มีเราก็ค่อยๆม้วนขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะอยู่ทรงประมาณนี้นะครับ กดให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่เครื่องบินเรานะครับมาด้านนี้ จากด้านนี้นะครับบริเวณขอบนี้นะครับพับขึ้นไปนะครับเอาคร่าวๆก็พอนะครับประมาณ1เซนครึ่งนะครับ1เซนถึง1เซนครึ่งก็ได้นะครับ เอาละ พอเราพับได้ด้านนี้ใช่ไหมครับ เราก็พับครึ่งมาตรงนี้ ตรงนี้มีรอยแล้วเนาะ เราก็พับย้อนกลับมาด้านนี้ครับแหมหมุนไปหมุนมา เราก็พับกลับ ชึบมันก็ควรจะเท่ากัน เป๊ะเลย พับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ หยิบเครื่องบินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เทปใส่แล้วนะครับเราเตรียมเทปใส่เราก่อนนะครับอันนี้พ่อโดมใช้แบบขุ่นนะครับ ชึบใครใช้แบบใสก็ได้นะครับหยิบมาไม่ต้องเยอะนะครับประมาณนี้นะครับ แปะเก็บไว้บริเวณนี้ก่อนนะครับทีนี้ตรงเครื่องบินนะครับ เห็นบริเวณนี้ใช่ไหมครับตรงนี้มันจะมีเส้นเนาะ มีเส้นเส้นนี้ขึ้นมาชึบ เราจะแปะหลังเส้นนี้นะครับบริเวณนี้ฉะนั้นเวลาเราจับนะครับมันก็ควรจะจับตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับจับให้มันชิด ด้านในอย่าจับอย่างนี้นะครับจับให้มันเข้าไปข้างในอย่างนี้เลยนะครับ พอจับเข้าไปข้างในเสร็จนะครับเราก็แปะนะครับเรา เปิดขึ้นบินขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับจับด้านในแล้วก็ แปะเลยนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับเบี้ยวซ้ายขวานิดหน่อยไม่เป็นไร เอาแหละนะครับจากนั้นเราก็คว่ำเครื่องบินเรานะครับ เราจะมารีดกระดาษรอบสุดท้ายกันนะครับ เราก็รีดจากขอบนี้นะครับ ค่อยๆไล่ออกไป ระวังนะครับตรงนี้มันมีกระดาษรอยพับเนาะ ของเก่า โอเค แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งครับ ชึบ เอาแหละ ตรงนี้ซะหน่อยนะครับ พอเรารีดครบทุกด้านเสร็จนะครับเราจะมาปรับ มุมเครื่องบินอ้อใช่ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้เอาขึ้นหน่อยหนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับเครื่องบินนะครับก็จะอยู่ในลักษณะ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นลักษณะไม่ค่อยตวีมากเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับ เราไปลองปาดูนะครับลำนี้ ตัวเครื่องบินมันจะยาวมากนะครับเป็นเครื่องบินร่อนนานที่ยาวมากๆฉะนั้นเวลาเราจับเราจะจับช่วงหัวแข็งๆแล้วก็จับร่อนนะครับเราร่อนในแนวระนาบก่อนนะครับถ้าดูลักษณะเครื่องบินก่อนถ้าเกิดว่าเครื่องบินนะครับ เป็นลักษณะที่ร่อนเสร็จแล้วหัวทิ่มนะครับคือลงอย่างเดียวเลยนะครับแปลว่าหัวมันหนักไปนะครับอันนี้เราก็ปรับข้างหลังขึ้นมานิดนึงเรามีล้ออยู่แล้วครับเราก็ปรับขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับเครื่องบินร่อนนานฉบับพับง่ายของพ่อโดมนะครับลำเบิ่มเลย
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อะไรอย่าลืมสับตะไคร้ให้พ่อดมด้วยนะครับอันนั้นแหละขวาบนขวาบนถูกต้องเลยอันนั้นแหละ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกับพ่อโดมนะครับก็กดไปเลยที่ Facebook KIDcanCRAFT นะครับตาม description ที่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วอย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ
ล่ะล่ะล่ะ